6 เมษายนนะเจ้าแล้วก็จะมีในส่วนของ เมืองรองเจ้าสินค้า หม้อห้อมและก็สินค้าชุมชนต่างๆนะคะก็ขอนำเรียนทุกท่านทราบว่า นะคะ9ถึง7 7ถึง9นะคะ7ถึง9ก็จะเป็นงานขนมหม้อห้อมแพร่ม่วนแต้ปีใหม่เมืองจากนั้นก็13ถึง16ก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์ที่งานของเทศบาลเมืองแพร่ดอกลมแรงบานสงกรานต์เมืองแพร่นุ่งหม้อห้อมแต้งามตานะคะ10สงกรานต์นะคะแอลกา กำตุงนะคะซึ่งอยู่ที่ก็จะเป็นประเพณีสงกรานต์เวียงสลองที่อำเภอสองนะคะแล้วก็จะมีสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่ ซึ่งในงานนี้นะคะขนมหม้อห้อมแพร่ม่วนแต้ปีใหม่เมืองค่ะในพ่อเมืองแพร่ว่าปีนี้ความยิ่งใหญ่สวยงามของจังหวัดแพร่นะคะซึ่งเรานะคะได้มีการเตรียมความพร้อมกันและก็ ซึ่งจังหวัดนั้นก็ได้มีการแถลงข่าวในเรื่องของการจัดงานสงกรานต์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องการเตรียมการนะคะตลอดจนการนโยบายของจังหวัดแพร่ในเรื่องของการส่งเสริมประเพณีปีใหม่เมืองการเตรียมความพร้อมของจังหวัดแพร่และการเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวบ้านเราปีนี้จังหวัดแพร่เตรียมการอย่างไรบ้างค่ะกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ทุกท่านนะครับ ก็ในเรื่องของงานสงกรานต์นะครับ จังหวัดแพร่เราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ตีกลองร้องป่าวก่อน จังหวัดอื่นๆเลยนะครับ เพื่อไปนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์การประชุมนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบในเรื่องของงานสงกรานต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะครับ เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็น หอการค้าจังหวัดหรือเป็นภาคเอกชนนะครับ ทุกภาคส่วนที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดงานสงกรานต์นะครับ เพื่อเป็นการซักซ้อมแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับเนื่องจากเราได้รับทราบว่าในทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจที่จะมาท่องเที่ยวเมืองแพร่เราเป็นจำนวนมาก อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมทราบมาวัดอื่นเนี่ยอาจจะหมดไปแล้วนะครับ เทศกาลสงกรานต์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เราในวันที่ 17 นะครับ มีคนมาท่องเที่ยวถึง 30,000 คนนะครับ ปีนี้เนี่ยจากการที่ได้ประชุมนะครับ ก็ต้องขออนุญาตว่าในส่วนนี้เนี่ยเราส่วนราชการภาคอีก1วัน นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของงานท้องถิ่นนะครับ แต่เขาในชุมชนแห่งนั้นนะครับ ผมก็ลืมชื่อชุมชนไปแล้วต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็ด้วย หม้อห้อมใช่ไหมฮะห้อมล้อมด้วยห้อมใช่ไหมฮะ ห้อมนี้คงอยู่ในหม้อก็เลยเรียกว่าหม้อห้อม
อภิวังนะครับ ที่เรารู้จักกันนั้นนะครับมักจะเรียกว่าโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งอภิวังนะครับ วันที่ 9 ถึง 13 เมษายนนี้นะครับ กิจกรรมไฮไลท์สำคัญ ก็คือนะครับมีบูธที่ออกมาจำหน่ายนะครับจากพี่น้องโอท็อปแล้วก็กลุ่มสตรีในพื้นที่ของอำเภอเมืองและใกล้เคียงนะครับจำนวน 30 บูธนะครับหม้อห้อมซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่มีอาหารการกินที่มาเที่ยวแล้วก็มีกับข้าวกินไม่หิวนะครับอาหารก็อร่อยขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่ทั้งนั้นเลยครับที่มาจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเราจะจัดสรรให้มีผ้าที่ซื้อหาได้ง่ายนะครับจำนวนหนึ่งนะครับตัวละ100 บาทนะครับ ในช่วงวันพิธีเปิดคือกิจกรรมวิทยาการสอนวาดสีห้อมนะครับ วาดสีห้อมนะฮะ
ต่างๆ ไปเผยแพร่ให้นะครับ โดยท่านผู้ว่าได้มอบหมายท่านรองผู้ว่าไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งพอเรามีโปรโมชั่นต่างๆ รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ผมก็มองว่า ผ้าหม้อห้อมเนี่ยในมุมของทั่วประเทศเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านพนักงานจังหวัดนะคะแล้วก็กับพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมเสวนาในวันนี้ ท่านผู้ว่าบอกว่าถนนเป็นขนมใช่ไหมคะแต่ที่จริงเป็นภาษาพวน ทุ่งโฮ้งเป็นพวนนะคะแล้วก็หม้อห้อมเนี่ย มามันเป็นอัตลักษณ์ของมันคือต้องย้อมเป็นผืนเป็นตัวเขาถึงต้องปั้นหม้อ ไว้รองรับน้ำย้อมคือน้ำห้อมนะคะเรียกว่าหม้อห้อมค่ะ ซึ่งทาง คนสำคัญนะคะให้มีโครงการนี้เกิดขึ้น ซึ่ง ในท้องถิ่นเนี่ยเขาจะทำในหมู่บ้านเยอะ คิดว่าจะได้เม็ดเงินเยอะ ใน ชุมชนทุ่งโฮ้ง ก็ขอขอบคุณผู้ว่ามากค่ะ
ในส่วนของป้า
มากขึ้นนะครับกว่าทุกปีนะครับ ในส่วนเรื่องของการเชิญชวนนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทุกคนในจังหวัดแพร่แห่งนี้นะครับภาคกลางหรือภาคอื่นเนี่ยดำเนินการอยู่นะครับ ก็คงต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นงานขนนหม้อห้อมก็ดีนะครับ เป็นงานสงกรานต์นะครับที่เราจัดในตัวอำเภอเมืองหรือในทุกอำเภอที่เรามีการจัดงานสงกรานต์นะครับ ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือเราต้องการให้คนไทยทั้งประเทศ ได้รำลึกถึงประเพณีอันดีงามรำลึกถึงวันขึ้นปีใหม่ แต่เดิมของประเทศไทยนะครับ ที่เรานิยมเอาวันที่ ช่วงสงกรานต์นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านักท่องเที่ยวนะครับจากทุกภาคของประเทศนะครับ จะให้ความสำคัญและก็มาท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดแพร่ของเรา ให้มากขึ้นกว่าทุกปี และสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนที่จำหน่ายเสื้อหม้อห้อมนะครับหม้อห้อมเดิมนั้นขายราคาตัวเท่าไหร่ ก็ควรจะยืนยันที่ราคาเดิมนะครับ ไม่ใช่เป็นช่วงเทศกาลมีการเพิ่มราคานะครับ เพื่อมีการรักษามาตรฐานและรักษา เรื่องของการให้บริการนะครับ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นภาคที่พักอาศัยนะครับ รถรับจ้างในพื้นที่นะครับ ก็ควรจะ คิดในราคาเดิมที่ยุติธรรมสำหรับนักท่องเที่ยว เพื่อให้เขาประทับใจนะครับ ในการที่มาท่องเที่ยวว่าเขาไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ ในการที่มาเที่ยวเมืองแพร่แห่งนี้ อาหารการกินด้วยนะครับ ก็ฝากไปยังผู้ประกอบการทุกท่านครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณ